ขายไก่อะฟาติมะมันเตามาก็จะย่างเตาถ่าน
นี่คือเตาแรกเลยนะเพิ่งตั้งเลย
ได้เริ่มตั้งร้านเลย
ขายราคายังไงบ้างเนี่ย
ไม้ละ10 บาทจ้ะ
มีอะไรบ้าง
มีไก่นมสด ไก่ติดหนัง ไก่รสเผ็ด แล้วก็เนื้อย่างหมัก
วันหนึ่งทำเยอะไหมจ๊ะเนี่ย
ก็มาก็จะขายวัน7กล่อง7แพ็คหนึ่งแพ็คหนึ่งก็50ไม้300 350 400 300กว่าเรื่อย
วันหนึ่งเนี่ยก็แปลว่า400กว่าไม้ได้
เกือบ 400ค่ะข้าวเหนียววันละ6 โลนึ่งเอง2 รอบแพ็คละ5 บาท5 บาท ส่วนมากก็ลูกค้าจะมารอบนอกแล้วขอเบอร์โทรสั่งไว้ที100 200ไม้100ไม้อย่างนี้แล้วแต่
พิกัดร้านมะอยู่ที่ไหน
นี่เลยจุดนี้เลยหน้าบ้านครัวเลย location ใช่
ถนนบรรทัดทอง ลูกค้าฝรั่งเยอะไหมต่างชาติ
เยอะค่ะต่างชาติมาก็ speak นิดๆหน่อยๆส่วนมากก็ลูกค้าเป็นฝรั่งทั้งนั้นมาคนจีนคนอะไรก็มาแต่เขาก็ speak เป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละ
ลูกค้าชมไหมว่ารสชาติเป็นไง
เขาบอกว่า very good อยู่นะ
Very good นี่นะครับผม
เปิด 10 โมงเช้าเลิกทุ่มครึ่ง2 ทุ่มหยุดวันเสาร์อาทิตย์เชิญได้นะคะหน้าบ้านครัวค่ะไก่ มีไก่ติดหนังไก่นมสด แล้วก็เนื้อย่างแล้วก็ไก่เผ็ดรสเผ็ด